สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาพบกับพายจากเพจภาษาเกาหลีน่ารู้นะคะ วันนี้นะคะพายมีคำว่ามันคึมมันคึมมาสอนกันนะคะ ว่ามันแปลว่าอะไรนะคะ แล้วเราก็เจอกันบ่อยมากๆ แล้วก็อีกหนึ่งเพลงนะคะ ที่พายคิดว่าทุกคนน่ะน่าจะเคยได้ยินกันแน่ๆเลยนะคะ ที่มันร้องอีมันคึมอีมันคึมเราไปฟังกันดูไหมคะ
있잖아, 내가 너를 좋아해. 이만큼, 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 이만큼 내가 너를 사랑해.
โอเค เป็นยังไงบ้างเอ่ย หลังจากที่ได้ฟังกันแล้วก็น่าจะคุ้นๆกันอยู่ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าตัวนี้กันดีกว่าค่ะ คำนี้นะคะอ่านว่ามันคึม มันคึม อ่านพร้อมกัน มันคึม โอเคนะ มันคึมนะคะ ตรงนี้เนี่ย เจ้าตัวนี้มันจะมีความหมายว่าเท่าหรือว่าเท่ากับนะคะ จริงๆแล้วหน้าที่ของมันเนี่ยคือโชซานะคะ คือพวกตัวชี้ต่างๆ ซึ่งอันนี้จะเป็นตัวชี้ปริมาณนะคะ ใช้ในการบอกพวกปริมาณเนาะ แต่พายก็อยากให้จำไปเลยค่ะว่าคำนี้มันแปลว่าเท่าหรือว่าเท่ากับนะคะ ถ้าไปจำตั้งแต่โชซาอะไรพวกนี้จะงงมากเลย ท่านก็จำไปเลยว่ามันคึมนะคะ แปลว่าเท่าหรือว่าเท่ากับนั่นเองนะคะ ก็เป็นเหมือนไวยากรณ์ตัวหนึ่งนะคะ ในภาษาเกาหลีแล้วกันนะ โอเค คราวนี้เรามาดูวิธีการใช้กันนะคะ วิธีการใช้เนี่ยวันนี้ที่พายจะมาสอนคือง่ายมาก ก็คือเอาคำนามเนี่ยไว้ข้างหน้านะคะ แล้วเราก็เอามันคึมคำนี้ค่ะ มาต่อท้ายคำนามได้เลย ก็จะแปลว่าเท่ากับคำนามคำนั้นน่ะ แต่ว่าในประโยคเนี่ยมันจะเป็นบวกนะคะ จะเป็นเชิงบวกหรือว่าเชิงลบเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับกริยาท้ายประโยคเลยนะ ว่ามันเป็นรูปบอกเล่าหรือว่าปฏิเสธ โอเคไหมคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน 엄마만큼ก็คือเท่าแม่ 아빠만큼เท่าพ่อ 너만큼เท่าเธอ 나만큼เท่าฉัน โอเคไหมคะ แล้วก็ตรงนี้พายอยากให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตการเว้นวรรคด้วยนะ เพราะว่ามันสำคัญมาก ตรงนี้ค่ะว่ามันคึมพวกนี้ค่ะ ถ้าทุกคนสังเกตนะคะว่าพายจะไม่ได้เว้นวรรค พายจะใส่ติดกับคำนามเลยนะคะ ฉะนั้นถ้าใครชอบเอาไปเขียนเนี่ย ก็แนะนำว่าเวลาเขียนเนี่ยก็เอามันคึมติดกับคำนามข้างหน้าไปเลยนะ โอเคนะคะ จะได้จำแบบที่ถูกไปเลยนะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าถ้าเราเอาคำว่ามันคึมเนี่ยเข้าไปใส่ในประโยคอะค่ะ มันจะเป็นยังไง เพราะว่าถ้าเราเห็นแค่เนี้ย 엄마만큼เท่าแม่ แล้วยังไงต่อกริยาข้างหลังมันคืออะไร เราก็จะงงๆใช่ไหม ฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปดูในประโยคกันนะคะว่าเมื่อเจ้าตัวเนี้ยมันไปอยู่ในประโยคเนี่ยความหมายมันจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันนะ ประโยคแรกนะคะ 그 사람은 오빠만큼 멋지지 않아. 그 사람은 오빠만큼 멋지지 않아. ตรงนี้นะคะพายขอบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าใครอยากให้ประโยคสุภาพเนี่ยใส่โยเข้าไปท้ายประโยคนะ ก็จะสุภาพขึ้น แต่ว่าถ้าเราใช้พูดกับคนสนิทมากๆนะคะ เราก็ตัดโยทิ้งได้ ก็จะเป็นรูปพันมันนะ พันมันคือการลงท้ายแบบที่เราใช้พูดกับคนสนิท โอเค มาดูกันนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าอะไรเอ่ย คือซาราเมนคนนั้นนะนะ 오빠만큼 멋지지 않아요. 멋지지 않아. เรามาแปลกัน แปลประธานก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นประธานใช่ไหม คนนั้นน่ะนะ ไม่หล่อ เท่า โอปป้าหรอกไม่หล่อเท่าโอปป้าหรอก 그 사람은 오빠만큼 멋지지 않아. 그 사람은 오빠만큼 멋지지 않아요. โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ 나는 하늘만큼 엄마를 사랑해요. 나는 하늘만큼 엄마를 사랑해요. ฉันรักแม่เท่าฮานึลท้องฟ้าเลย 나는 하늘만큼 엄마를 사랑해요. ตามนี้นะคะ ต่อไป 올해는 작년만큼 춥지 않아요. 올해는 작년만큼 춥지 않아요. ปีนี้ไม่หนาวเท่าปีที่แล้ว 올해는 작년만큼 춥지 않아요. โอเคนะคะ ตรงนี้พายเสริมนิดนึง ตรงนี้เวลาอ่านนะคะ อ่านเป็นชังนะ ชังยอนนะคะ มันมีกฎการเปลี่ยนเสียงนะ ต่อไปนะคะ 이 영화는 기대만큼 재미없고 이해도 안 가요. หนังเรื่องนี้นะ มันไม่สนุกเท่ากับที่คาดไว้เลยอะและก็ 이해도 안 가요 이해 안 가요นะคะ แปลว่าถ้าแปลตรงตัวมันจะแปลว่าความเข้าใจเนี่ยไม่ไปก็หมายถึงไม่เข้าใจนั่นเองนะคะ โอเคนะ หนังเรื่องนี้ไม่ได้สนุกเหมือนที่คาดไว้นะคะ แล้วก็ไม่เข้าใจด้วย โอเคเนาะ โอเคค่ะ ท่านก็วันนี้พายก็มาสอนทุกคนเท่านี้นะคะ หวังว่าในคลิปนี้เนี่ยจะช่วยให้ทุกคนเข้าใจคำว่ามันคึมได้ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดูนะคะ เป็นไวยากรณ์ที่ใช้ได้ง่ายๆเลย แค่เอาคำนามมาไว้ข้างหน้า แล้วก็ใส่พวกภาคแสดงกริยาข้างหลังได้เลยนะคะ ถ้างั้นก็เดี๋ยวไว้เราเนี่ยพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ